สวัสดีครับพี่น้องปองปายมื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบแปดตุลาเนาะพี่น้องเนาะอีกสองวันก็เป็นวันฮาโลวีนแล้ว มื้อนี้คือเก่าตื่นแต่เช้าๆมาซื้อกับข้าวอีกแล้วพี่น้องวันนี้เมียเฮาซื้อหยังน้อกับข้าวมึงอะ ว้าวได้ถั่วเถอะ ถั่ว แล้วก็ทอดปลาบูมื้อนี้เห็ด กับข้าวเฮามีเห็ดประมาณนี้ปลาบู แล้วก็ข้าวเม่าเหลือถุงเดียวมั้ง <laughs> ลอง <laughs> ผักมีซีซ้อมพี่น้องมีหลายหลายนะนำแต่เช้า เช้านี้อากาศดีครับพี่น้องเนาะอากาศดีดี ฟ้าครึ้มบ่มีแดดเนาะเวลาก็เป็นแปดโมงน้อยๆละ อืม มีแต่ชาวบ้านชาวสองคนอยู่แถวนี้อืม อืมใส่ปูก็ได้ปูเอออ่ะ ปูเออ มันเป็นพวกปลาสมปลาจอมอยู่นี่หมดเลยพี่น้อง อาหารอีสานหรือว่าอาหารลาวบ้านเฮานี่มีแถวนี้หมดนะ ของมันปลาร้าปลาแดก ปึ๊บมีหมดแหละ นี่น้ำใบยะชะนางใบยะนางคำก็มีพี่น้อง ปลาก็มี ปลาดุกเอ้ยปลาดุกอันนี้กบกบกบ กบกบ หอยก็มีเนาะ อันนี้เป็น ข้าวปุ้น มีพี่น้องซื้อบันนี้ข้าวปุ้น เออ ผักแม่ นี่ผักขะแยงก็มีพี่น้อง ผักบุ้งหรือว่าผักบงบ้านเผอิญเนาะมีหมดเลยผักทุกอย่างเนี่ย ครบหมด ข้าวกำอันนี้ยัง อันนี้มะกอกเนาะมะกอก มะกอกพริก อันนี้มีทุกอย่างพี่น้องแต่อยากกินยังอยู่ร้านนี้เนี่ยอาหารน้อยๆ แต่ของมีทุกอย่างครับพี่น้องเด้อ อืม อันนี้มีหยังแน่นอนทางนี้เนาะ อืมฝั่งนี้เป็นพวก ฝั่งนี้เป็นพวกอาหารแห้ง หมก ปลาแห้ง โอ้ของโปรดนี่ เผาเนาะตี เนื้อแดดเดียวก็มีพี่น้อง อันนี้เนื้อแดดเดียว เออเมียจะเอาปูเอาดิ เอาไว้ไม่ต้องเอาไปเยอะหรอกปูเอาไปสักอ่าสองสามตัวถึงเลย อืมสองสามตัวก็ได้แล้วอืม ส่วนนี้เป็นปลานะ ปลาเนื้ออ่อนเนาะปลารสก็มีเออปลารส ปลาแห้งมีหมดแมลงแมงฝัก หานน้อยๆเนี่ยหลานให้เมืองหลานพี่น้องประมาณนี้ แต่ของกินหลายหลายชาวบ้านชาวช่องก็มาซื้อกัน เฮากับเมียเนี่ยขาประจำเนี่ยมาทุกวันอาทิตย์ ตอนนี้อากาศดีแฮงพี่น้อง อากาศดีดี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่มันมันบ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเหมือนมันบ่แดดนะ สิบอกว่าเป็นมืดฝนก็บ่แม่นพี่น้อง แบบอากาศบ่ค่อยแดดนะนะ ชาวบ้านก็จะมาซื้อกันนะ ประมาณนี้เนาะ ก็สิมาซื้อกันนี่เฮาซื้อ มาซื้อเนี่ย ฝั่งหมู่บ้านตรงนี้สิเป็นร้าน อ่า โอวัลตินร้านกาแฟที่เขาเฮ็ดใหม่แล้วพี่น้อง เขาทำใหม่หรือใหม่เฮ็ดใหม่ อืม บ่เป็นหยังเธอ นี่เมียเฮาซื้อของดีลมมาให้พี่น้องสังเกตมองลมเลยเห็นลมมันพัดเสื้อผ้า เหมือนอากาศจะเย็นขึ้นแล้วบ่พี่น้องเฮาว่า อันนี้มาขายน้ำมะพร้าวสดๆถุงละยี่สิบบาท ผ้าน้ำหอม คนมาซื้อประมาณนี้พี่น้องร้านน้อยๆเนาะแต่ว่าคนซื้อหลายๆอ่ะเฮาก็มาอัปเดตให้เบิ่งมันสำหรับพี่น้องจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ฝากเบิ่งสลิงให้เด้อสบายดีและสวัสดีพี่น้อง โอ้ยิงซ้ายคนยิงมาเนาะซ้ายๆคนมาหลายวะ โอ้ด้วยฟ้ามันครึ้มนี่อากาศดีนะแต่ว่ามันอบอ้าว อากาศก็จะเดินตอนเช้าๆเป็นวันอาทิตย์วันหยุดเนาะ อืม ก็หยุดแต่เราบ่อยู่อู้ลมแรงพี่น้องมึงที ได้ยินเสียงลมมาพัดวีวีเลยอืมลมมันเย็นดี นี่พ่อค้าชาวค้ายามเช้าๆเป็นตลาดน้อยๆเนาะในกลางซอย
และแล้วก็เรียบร้อยพี่น้อง ไปซื้อกับข้าวมากเลยนะได้ปลามาทอดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ตำถั่วนี่ตำถั่ว พร้อมสิกินข้าวแล้วพี่น้อง ข้าว เออเมียเป็นคนเฮ็ดเนี่ย มาเด้อข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่แซ่บบ่นี่ปลาเอาปลาบูมาทำมาปลาบูนั่น ทอดใส่ ขมิ้นเนาะอันนี้ตำบักถั่วพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันเด้อข้าวเช้าพี่น้อง เช้าเอากระถิน แค่เนี่ยไปกิน แซ่บๆนำกัน ในห้อง มาหากินเลยพี่น้องอ่ะจังได้ให้เมืองสำนีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ บ๊ายบายสวัสดีเด้อสุขุ